สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Elegant Treasure นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปแต่งตัวกันค่ะ โดยเมนหลักของเราวันนี้นะคะ ก็คือเสื้อเชิ้ตสีขาวค่ะ โดยที่เสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ สามารถแต่งออกมาได้หลายลุคมากๆ วันนี้เราเอามาให้ดูกัน 3 ลุคค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลุคไปเที่ยว ไปเรียน หรือว่าแต่งชิลๆค่ะ โดยสามารถแต่งได้ง่ายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายเที่ยวสายเรียนนะคะ ก็สามารถแต่งตามได้เลยค่ะ โดยมีแค่เสื้อเชิ้ตสีขาวแค่ตัวเดียวค่ะ ไปเริ่มกันที่ลุคแรกเลยค่ะ ลุคแรกนะคะ เป็นลุคสบายๆใส่เที่ยวนะคะ เราจะนำเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะ มาเป็นเสื้อคลุม แต่งคู่กับเสื้อสายเดี่ยวแล้วก็กระโปรงแบบยาวนะคะ รู้สึกว่ามันเป็นลุคที่ไม่ร้อนแล้วก็ใส่ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ โดยที่เรานำเสื้อเชิ้ตเนี่ยมาเป็น point ในการแบบอำพรางแขนของเรา ต่อไปนะคะเป็นลุคสบายๆค่ะ ซึ่งลุคสบายๆเนี่ยค่ะ ถ้าทุกคนคุ้นตาคือเราจะได้แต่งไปเรียนกันนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าเป็นวันที่แบบชิลๆมากๆ แล้วก็รู้สึกได้ว่าลุคเนี้ยแต่งไปเรียนก็ได้ แต่งไปเที่ยวก็ได้ แล้วก็รู้สึกว่าผ้าเนี่ยมันเย็นสบายมากๆ เหมาะกับอากาศหน้าร้อนเมืองไทยเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยระบายอากาศได้ดีมากๆ ส่วนลุคที่3นะคะ เป็นลุคที่เรานำไทนะคะมาเป็นเหมือนกับ option เสริมนะคะ คู่กับกระโปรงยีนนะคะ ซึ่งเป็นลุคที่แบบเท่มากๆเลย แล้วก็ match ได้ง่ายมากๆ โดยเสื้อเชิ้ตของเรานะคะ ที่เรานำมาวันนี้เป็นของแบรนด์ Haas ค่ะ เขานะคะเป็นเสื้อเชิ้ตทรงแขนยาวนะคะ เรียบหรูดูแพงแล้วก็ basic ทรงสวย โดยผ้าของเขานะคะจะเป็นผ้าไหมอิตาลีคุณภาพดีค่ะ ดีไซน์สวย แล้วก็รู้สึกว่าเป็น item เด็ดที่สาวๆควรมีติดตู้ไว้เลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวไม่ว่าจะเรียนหรือว่าทำงานเนี่ย ก็คือมีติดตู้เอาไว้ได้เลย ด้วยเนื้อผ้าที่เบาสบายของเขานะคะ สวมใส่ง่าย แล้วก็ไม่ร้อน ระบายอากาศได้ดี ในส่วนของ pattern นะคะ สามารถแต่งได้หลายโอกาสมากๆ ไม่ว่าจะ match กับกระโปรงหรือว่ากางเกงยีนนี้ก็เข้าเหมือนกันหมดเลยนะคะ โดยที่เนื้อผ้าของเขานะคะ เบาสบาย แต่ก็ไม่บางไม่หนาจนเกินไป จะเห็นได้ว่าไม่โป๊เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ เดี๋ยวจะแปะพิกัดเอาไว้ใน description นะคะ แล้วเอาไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย